กินไป เยอะมากแล้วอะท่านกินจนต้องหยุดแล้วอะลูก ท้องจะแตกแล้วเนี่ยไหมคะฮึ
ไม่ได้ข้าวมันยินอ่ะ
ทำเดินตอดแตดตอดแตดแล้วทำไม่รู้เรื่องแล้ว เราจะรุงเร่เขามกเกยไม่ตัวเรา
กินช่องมือแต่ว่ากินเยอะถูกรอบอะช่องมือช่องมือเยอะมากอะฉันก็เลยปลื้มฉันก็เลยไม่ให้กินไม่ให้กินซ้ำกินสองมือ
แต่ก็ไม่ใช่กินเลยยายเคยกินแต่ข้าวจะ
อ๋อ ทำดีๆ ไม่ไหวแล้วทำไมต้องทำแบบนั้น
ไม่ไหวเราไปแช่เย็นเหรอลูก
ไปหยิบ น้องทำแบบนั้นไม่น่ารักเลย
เอาผ้ามาเช็ดด้วยค่ะ รับผิดชอบที่ตัวเองทำไว้ด้วยลูก
หยิบผ้ามาเช็ดด้วยน้องอะ หยิบผ้ามาเลยค่ะ
ใช่ค่ะรับผิดชอบที่ตัวเองทำเลอะด้วยเนาะอ๋อเช็ดให้สะอาดเนาะโอเคค่ะ ใช่น้องเช็ดให้สะอาดเลยค่ะเดี๋ยวพี่มดก็จะมา
เกิน
กัดไข่น้องอีกใช่ไหม พอพี่มดกัดพี่มดกัดไข่แล้วก็เป็นแผลใช่ไหมพอเป็นแผลแล้วก็จะลำบากใช่ไหมคะ
มัน ไป
อันนี้ไข่หายหรือยัง
ไปเช็ด
ไข่น้องหายหรือยัง
มา แล้วมาแปรงฟัน
ไข่หายยังอะน้อง
ต้องกินแล้วกิน
งั้นก็กินให้หมดค่ะ
ลูกความ
ดึกมากแล้วเนี่ย
นอนนะเร็วนะเพราะหิวนะก็จะได้ไปหุงข้าวอีก นอนนอน
วันนี้ต้องยิกนักในชีวิตอะ
นอน อ้าปาก สงสัยเมียแกน่าจะไปหาคนแกรวยว่านะเธอ
หนาวอะค่ะ หรือไม่กับความรวยไม่ได้เกี่ยวเลยกันนะว่าลักษณะนิสัยที่เข้ากันไม่ได้มากกว่า
เออ อาจจะเป็นไปได้กัน ควานี่คิดทูทีเห็นบางทีตึงเอนั่นแหละ
อันดับแรกเลยที่พี่บอกว่าคือคนเราถ้าลักษณะนิสัยที่เข้ากันไม่ได้มากๆเหมือนเราที่ไปซ้ายเขาที่ไปขวาเขาที่ไปขวาคนที่ไปตรงกลางเหมือนปีนั่งคิดเรื่องพันนี้เรื่องที่ทำเพื่อให้ครอบครัวนู่นนี่นั่นจำเพื่อให้ ลูกอยู่ได้แบบว่านู่นนี่นั่นปิดหนี้พื้อจ่ายหนี้พื้อ เขาไม่ใช่มานั่งช่วยคิดไม่ใช่ได้มานั่งช่วยทำมันนี่พี่ว่ามันก็
มา
ค่อนข้างจะไปกันคนละทิศคนละทาง ถึงต่อให้คุณไม่ได้ทำธุระไม่ได้ทำธุรกิจเดียวกันแต่คุณต้องคอย support ว่าเออเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไม่พื้นนะพี่ว่าความรู้สึกอะนะ
เอาอ้าปากดีๆแลบลิ้น ถ้าทำแบบนี้นะก็เก็บแล้วเนาะไม่ได้ลิ้นที่แดงแล้วนะ ไม่ได้ลิ้นชมพูแล้วนะ ไม่ต้องแปรงแล้วใช่ไหม แลบลิ้นดีๆ แลบลิ้นยาวๆ แปรงยาก แปรงยากมาก แลบลิ้นยาวๆ แลบลิ้นยาวๆค่ะ เวลตัน